ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อุ้ยไม่สวยอ่ะ
หันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลังทำไมอ่ะ
เมียจ๋าเรามาแย่ลูก เฮ้ยแรกๆทำไมมันนิ่มๆลื่นๆนิดๆพอไปข้างกลางกลาง
เข้าไปลึกๆดิมันจะได้เออรู้ว่ามีอะไร
ไม่ได้เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันจะกว้างเดี๋ยวปากกว้าง
เดี๋ยวรูมันกว้าง
เดี๋ยวรูมันจะกว้าง
เฮ้ยเอานิ้วนี้ดีกว่านิ้วนี้ดีกว่าน่ะเออ ใช้แค่นิ้วเดียวพอสองนิ้วเลยเหรอ
เดี๋ยวพูนหมดข้างใน
นิ่มปะข้างในนิ่มปะเฮ้ยมัน
แรกๆมันแรกๆมันแบบลื่นๆแต่ไปถึงข้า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 งล่างแล้วมันก็แบบเริ่มตันๆแล้วล่ะ
เฮ้ยแบบอะไรอ่ะก็อะไรอ่ะ
ก็อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเหนียว
เหนียวอะไรเออใช่
มันมันทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะอะไรอ่ะ เอาใช้นิ้วเดียวก็พอแล้วล่อสองนิ้วเลยดูดิเจ็บนะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรอ่ะ
เราแย่รูอ่ะ
เราแย่รูอยู่อ่ะ
รูนี้นี่เองเอ้ยก็ชอบแย่เหมือนกัน
ดูดิ แหกหมดแล้วเนี่ย ดูดิ
บานหมดเลยอ่ะ
อุ้ยมีมีไส้ออกมาด้วย บุด